INTELSAT 17 ตำแหน่งที่เขาอยู่ก็คือ
ครับผม
66 องศา
66 องศา ใกล้ๆดาวไทยคมเรานี่
เราจะตั้งศูนย์ไปที่7โมง
เช้า
7โมงเช้าป่ะ
7 โมงเช้ามุมก้ม
มุมก้มของดาวเทียมตรงนี้ก็
ครับ
42 องศา ดาวเทียมไทยคมของเราเนี่ย 30 ใช่ไหมครับ
ครับ
มุมก้มก็ต่างกันนิดเดียวคือก้มลงนิดนึง
นิดเดียว ครับ สวัสดีครับไอเดียกับเฮียวิงผมช่างหล่อนะครับวันนี้มาติดตั้งจานดาวเทียม INTELSAT นะครับแต่ผมมีช่างมาอีกคนนึงนะครับช่างสเวกอยู่ไหนครับรายงานตัวด่วน
สวัสดีครับ
ได้ยินข่าวว่าล้านวิว นี่หน้าตาล้านวิวอย่างนี้เหรอ
ครับ
สู้ผมได้หรือเปล่าวันนี้มาอะไรครับ
วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งหาดาวเทียมของอินเดียนะครับ ตอนนี้เป็นดาวเทียม
อ๋อประเทศอินเดีย
ประเทศอินเดียนะ แต่จะเป็นดาวเทียมชื่อ INTELSAT 17 ดาวเทียมตรงนี้
ครับผม ตำแหน่งอยู่ที่เท่าไหร่
อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
องศาเท่าไหร่พี่น้องชาวอินเดียที่มาอยู่ประเทศไทยจะได้
รู้ข่าวจาก
รู้ข่าวทางบ้านเขาบ้างเพราะว่าโควิดทางอินเดียก็หนักเหมือนกัน
บ้านเขาบ้าง โอ้หนักเลยครับตอนนี้
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ก็จะมาติดตั้ง
INTELSAT 17 ประเทศอินเดียนะครับ
ครับ ซึ่ง อ๋อครับผมอ้าวเดี๋ยวไปดูกล้องหน้านะครับว่าจะติดตั้งยังไงบ้าง นี่ดาวเทียม
จะพามาดูนะ INTELSAT 17 ตำแหน่งที่เขาอยู่ก็คือ
ครับผม
66 องศา
66 องศาใกล้ๆดาวไทยคมเรานี่
ที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละที่เพื่อนช่างเคยติดตั้งดาวเทียมไทยคมเนี่ยก็จะทราบดีว่าตำแหน่งของไทยคมก็คือ
อ๋อครับ ครับผม
78.5 เนี่ยดาวเทียมตรงนี้ก็จะต่ำลงไปอีกนิดนึง
ครับ ครับ
ไม่เยอะเท่าไหร่นิดเดียวนะครับไปอินเดียไม่ได้เราก็ต้องมีบังอันนี้บังหล่ออันนี้บังหล่อ
เอามาก่อน
โชว์เขานะบังหล่อโชว์เขาเลย
เอาโชว์ นิดนึงเอา โชว์นิดนึงโชว์นิดนึงครับ
อันนี้บังหล่อ
โชว์มากไม่ได้โชว์มากไม่ได้เพราะแมสบัง
เอา บังขายถั่วหรือขายโรตีเนี่ย
ใคร ผมขายจานดาวเทียม ideasat ครับ อ้าวพี่ตะเบกมีอะไรบ้างมาอันนี้ขนาดจานเท่าไหร่นี่ผมแบกมานี่ผมยังจำไม่ได้เลยนี่
ครับ ขนาดจาน 6 ฟุต
6 ฟุต
ของไอเดียนะเป็นรุ่นใหม่ที่โครงสร้างแข็งแรงเคยแนะนำหลายๆ
ครับ ครับ
EP ผมจะเน้นอยู่เสมอว่า 3 ส่วนสำคัญในการติดตั้งจานดาวเทียม
ครับผม
1 เลยก็คือการ
หนึ่ง
ตั้งศูนย์ของ LNB นะครับ
อันนี้ก็ ดาวเทียม INTELSAT 17 ก็ศูนย์อยู่ที่ไหนครับ
ศูนย์อยู่ที่ 7 โมงก็ตำแหน่งเดียวกับของ
เนี่ย ไทยคม
ไทยคม
อ๋อครับ
จานดาวเทียมของเราเนี่ย
นี่แหละแบบเสมือนนาฬิกา
เรา หลับตาแล้วลองนึกดูนะครับเพื่อนช่างท่านผู้ชมว่า
โอ้ผมเห็นหลับตาปุ๊บนึกดูเห็นเลยอะไม่ได้เห็นแบบวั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 บ
เป็นนาฬิกา ก็คือให้เป็นเหมือนนาฬิกา
ครับ
ตรงนี้
อันนี้
ก็คือ
ก้านนี้แหละนี่
เนี่ยนะ อันนี้คือ6 นาฬิกา
ครับ
ครับตรงนู้นก็9 นาฬิกา
ครับ
อันนู้นก็ 12 นาฬิกาหรือว่าเที่ยง
ครับ ครับ
นะครับ
เดี๋ยวผมไปกินข้าวนะพักเที่ยงผมไปกินข้าวนี่
อ้าวไปกินข้าวแล้วเหรอเดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่ครบผม
ครับพักเที่ยง อะไรอีก
อันนี้ก็คือบ่าย 3นะดาวเทียม
บ่ายสาม
INTELSAT 17 เนี่ย
ครับ
เราจะตั้งศูนย์ไปที่7โมง
เช้า
7 โมงเช้าป่ะ
7 โมงเช้า
โอ้
นี่ครับนี่การนี้6 โมงเช้าไหม
อ่ะอันนี้เด้
อันนี้ก็ต้องเป็น7 โมงเช้า
อ๋อตำแหน่งเดียว
นะครับผมนี่ครับศูนย์นี่
อยู่นี่นะครับ
ครับ
ชี้ลงมาเลย
ตรงเป๊ะ
ไทยคมของเรานี่แหละที่ติดกันนะครับ
ตำแหน่งเดียวกันนะครับชี้ไป 7 โมงเหมือนเดิมนะครับ
นี่นะ ครับผมอันนี้ส่วนที่ 1ส่วนที่2ก็คือ
ชี้เหมือนเดิม มุมก้ม
มุมก้มของดาวเทียมตรงนี้ก็42องศาดาวเทียมไทยคมของเราเนี่ย30ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
มุมก้มก็ต่างกันนิดเดียวคือก้มลงนิดนึงสถานที่ในการติดตั้งสาธิตตรงนี้เนี่ยเราอยู่
นิดเดียว ครับ ของเราอยู่ในพื้นที่กรุงเทพนะ
ในพื้นที่กรุงเทพส่วนพื้นที่อื่นๆเนี่ย
ก็ตาม
ตามพื้นที่แต่ละตามองศาเนาะแต่ละจังหวัดก็คือสามารถที่จะ
องศา 3 องศา ครับ
มาหลังไมค์ได้เขามีตารางมุมก้มไงต่างๆเนี่ยแต่ละดวงไว้ให้นะครับ
ครับครับมี
มีให้สามารถที่จะเข้าไปขอได้
ครับ
ในของ ideasat นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะดูวัดมุมก่อน
เอามาเอา
นี่ ลองดูซิ
Intelsat หมุนทางนู้นครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อย
42นะครับ42ครับช่างรออันนี้ส่วนที่ 2ส่วนที่3ก็คือตำแหน่ง
ครับ ตำแหน่งของดาวเทียม
อยู่ที่66องศา66 องศานะ
ตำแหน่งดาวเทียมอยู่ที่66 องศานะครับ Intelsat 17 โอ้ เสียงแว่วๆมาจากไหน <laughs> องศาตะวันออกฝนไม่มา
ก็คือได้ยินเสียงนะคนไม่มานะปกติที่ต้องมาร่วมกับเรานะ
ฝนไม่มา มาแล้ว
ได้ยินเสียงนะ
ได้ยินเสียงแว่วๆมาไม่ได้แต่ได้ยินเสียงนะครับเฮียเว้งกับพี่ปูอย่านะอย่านะครับเอา
ครับ เรารู้อยู่แล้วว่าอยู่ที่66องศาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราติดไทโคมอยู่ตรงไหน
ครับ อยู่ตรงไหน
<laughs> เราหมุนไป
นิดเดียว
ไปนิดเดียวครับ
ครับนิดเดียว
หมุนบิดไปนิดเดียวเอง หมุนไปนิดเดียวนั่นก็คือเราจะมาลองนะ
ครับ ครับ
พี่รอ
อันนี้คือจาน6 ฟุตนะ6 ฟุตนะ
6 ฟุต
6 ฟุตครับ
6ฟุตของไอเดีย C-band นะ 6ฟุต
ครับ แต่ถ้าจะให้ดีต้องเป็น 7.5 เพราะว่าอันนี้มา test เบื้องต้นให้บรรดา
อ๋อ
เพื่อนบ้านหรือว่าช่างที่จะไปติดตั้งดวง Intelsat เนี่ย
ครับ
แนะนำให้เป็นจาน 7.5 ของ Ideasat นะครับ
เอ็กต้า
Extra 7.5 Extra ของ Ideasat
มีให้ดูไหม
นี่นู่น
โอ้โหนู่นนะ
นี่ตัวนี้มาตรฐาน
นี่เลยเหรอ
ตั้งเสาตรงประกอบจานเสียบปุ๊บ
ครับ
LV ใส่ปุ๊บทดลองภาพได้เลย
มาทันทีเลย
มาทันที
จะปีนขึ้นไปไหม
ไม่เอาพื้นที่ล่างๆ
เอาล่างก่อนนะ
เอาไว้ล่างไม่ชอบสูง
อ้าวโอเค
นะเอา
อ้าว ลองนะ
ลองนะครับ
อ้าว
อันนี้คือช่องรายการเนี่ยผมลอง test ไปก่อนแล้วนะครับ ลอง test ไปก่อนแล้วเพื่อไม่ให้การเสียเวลาฝนจะมา วันนี้ฝนจะมา
มานี่นะครับ ผมจะมาแล้วครับ
อ่ะกด info หน่อยพี่สมิก
กดรีโฟที่สัญญาณได้มาเท่าไหร่
เอารีโมทผมมีรีโมทอยู่
โอ้ยลืมไปว่าใช้รีโมทได้ด้วย
ใช้รีโมท
รุ่นนี้เครื่องวัดสัญญาณนะครับเพื่อนช่าง
ไหนล่ะ ครับดู ความแรงสัญญาณ60นะครับ
นี่นะครับนี่
นี่คือจาน6
สัญญาณ
ฟุตนะ
จาน 6ฟุต
ถ้าใจดีต้องแนะนำให้เป็น 7.5 เอ็กตาสัญญาณจะแรงขึ้นกว่านี้สัญญาณจะแรงขึ้นกว่านี้นะ
ครับ ครับผม ก็อย่างที่บอกว่าอันนี้เราคือ
มา test
มา test สัญญาณให้
มาบอกมาแนะนำดาวเทียมดวงของอินเดียนะบ้านเราก็สามารถที่จะรับได้คนอินเดียที่อยู่ประเทศไทยเราเนี่ยก็มีเยอะ
ครับ ในห้าง
ในห้าง
อยู่บ้านเรามาทำการค้าขาย
ใช่
พาหุรัตน์นี่โอ้โห
โอ้โหใช่เลยใช่เลย
อิตาเดียทั้งนั้นเลย
ครับเขาก็อยากจะดู ทางนู้นเป็นไงบ้างจะไปไหมล่ะคุณเป็นคนอินเดียคุณจะกล้าเดินทางไกลไหมล่ะ
ครับผม ว้ายไปไม่ได้ครับช่วงนี้ไปไม่ได้
ไม่ไปครับเอาอยู่กับบ้านใส่แมสป้องกันตัวเองแล้วก็ดูดาวเทียมสัญญาณพร้อมหรือยัง
ดูดาวเทียมโอเค พร้อมแล้วแล้ว
งั้นผมไปตั้งทีวีไว้รอ
เรา จะไปดูทีวีกันใช่ไหม
ครับดูภาพดิไม่ดูภาพได้ไงเดี๋ยว
ว่ามีช่องรายการอะไรบ้าง
ครับนี่สายผมเตรียมไว้แล้วพี่เสวกจัดการสายนะ
เตรียมให้ผมแล้วเหรอ เดี๋ยวผมต่อสายให้
ผมไปนู่นนะ
ไปนู่นเลย
ครับ ไปแล้วผมไปนู่นแล้ว เสียบมาเสียบมาเร็ว ฝนจะตกแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
โอ้
พี่ปูกับเฮียวิง
เดี๋ยวไม่ทันฝนเดี๋ยวไม่ทันฝนเดี๋ยวไม่ทันฝน
มาเร็ว เดี๋ยวไม่ทันฝน
มาหรือยังมาหรือยังผมเสียบมาแล้วเสียบมาแล้ว
อ้าวมาแล้ว
มาแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห
นี่ช่องโอ้โหนี่มารายการ
ข่าวนะ
ข่าวนะนี่ข่าวบ้านทางบ้านอินเดียนะครับทางประเทศอินเดียโควิดโควิดโควิดครับ
ข่าว เนาะผู้ป่วยเป็นจำนวนเท่าไหร่ภาพก็ชัดแจ๋วนะครับ
นะครับ ครับเดี๋ยวดูความแรงหน่อยความแรงหน่อยก็โอเคอยู่นะนี่จาน6
บาง
ฟุตครับถ้าจะให้ดีแนะนำให้ใช้จาน 7.5 เอ็กต้าของ ideasat ตัวนี้คือจบเลย
สัญญาณแรง
สัญญาณ
สัญญาณแรง
จะแรงแล้วก็ไม่กระตุกอันนี้คือเบื้องต้นเฉยๆนะครับดาวเทียมดวง
ครับ ครับ
INTELSAT 17
เคยตั้งไทยคมได้
ครับ
ดวงนี้ก็ไม่ยากนะครับบางแปลให้ฟังหน่อยเขาพูดอะไรบ้าง
โง่ผม <laughs> หมดสิทธิ์
EP ก่อนเห็นโอ้โหเป็ดแก้เป็ดแก้ไปทางเลี้ยวขวานี่โอ้โห
เก๊กนอตาสิ <laughs> อันนี้ไม่ได้จริงครับไม่ได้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 ครับไม่ได้
พูดแปลจ้อแปลได้หมดเลยโอ้โหเนี่ย
ไม่ได้ศึกษามาเลยครับแต่ตอนนี้ก็ดาวเทียมเราก็บอกไปแล้วตำแหน่งดาวเทียมเราก็บอกไปแล้ว
ครับ บอกคือณเวลานี้เนี่ย
โรคโควิดเยอะ
โควิดเนาะมาจากอินเดียเนี่ย
แล้วประเทศอินเดีย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของ ชาวโลกขอบคุณครับเนี่ยชาวโลกขอบคุณครับ
<laughs> อ้าวถ้าไม่ได้
มาอีกแล้ว
นี่แย่เลยนะเนี่ยโอ้โหบังเราไม่ได้นี่แย่เลยตกลง
แย่เลยมาอีกแล้วครับ ก็เลยมาอัพให้หน่อยอัปเดตให้หน่อยครับ
ครับ ก็คือ
ไอ้ที่มาไม่ได้เพราะอะไรผมชิงกับช่างเสวกชิงตัดหน้าก่อน
EP ก่อนๆเราแค่ครึ่งรายการนะ
ครับ
ต่อไปนี้เราจะ
อันนี้
<laughs> เต็ม
ขอ
full time เลยนะ full time เลย
อนุญาตนะครับ EP นี้ Subscribe กดไลค์กดแชร์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้พวกผมสองช่างเนี้ย
ครับ
ได้เกิดขึ้นมาเพื่อมา ทำรายการให้ท่านผู้ชม
ให้กับบรรดาเพื่อนช่าง
ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
วันนี้ก็ ขอลาครับท่านผู้ชมครับบ๊ายบา
ขอลาแล้วครับ บ๊ายบา
ย
ย
ถ้าท่านผู้ชมต้องการอยากจะติดตั้งดาวเทียมดวง INTELSAT 17 นะครับผมให้ติดต่อตัวแทนของ ideasat ทั่วประเทศนะครับผมหรือไม่ก็ ติดต่อช่างเสวกนะครับ
ก็ติดต่อผมได้ตามด้านล่างนี้เลยนะครับ ที่ขึ้นให้อยู่ตรงนี้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาสำหรับทุกท่านเลยครับ ขอบคุณมากครับ